บทที่823การอธิบายแผน ในช่วงไม่กี่วันมานี้เขาได้ฝึกฝนและค้นคว้าไปพร้อมๆกันแต่มีคอขวดในการวิจัยและในขณะที่เขาคิดวิธีที่ดีไม่ได้ ร่างกายมนุษย์นั้นบอบบางเกินไปหากเป็นเพียงการปลูกฝังยีนของมนุษย์มันอาจจะไม่ดีสำหรับมนุษย์และไม่ง่ายที่จะส่งต่อมันสามารถส่งผลกระทบต่อความสามารถของมนุษย์ในการสืบพันธุ์ได้ การมีพรสวรรค์ที่ยอดเยี่ยมในด้านต้นทุนของการสืบพันธุ์นั้นไม่สมเหตุสมผลสำหรับมนุษย์เช่นกัน ดังนั้นในด้านการวิจัยความสามารถเสี่ยวซานจึงต้องพิจารณาอย่างถี่ถ้วน ไม่ได้เป็นแบบนี้ต่อไปไม่ได้การนั่งสมาธิแบบนี้ต่อไปไม่ใช่วิธีเสี่ยวซานตื่นจากการทำสมาธิแล้วพูดกับตัวเอง ในขณะนี้แสงสีเงินสว่างขึ้นในบ้านไม้และร่างสองร่างก็ปรากฏขึ้นพร้อมกันนั่นคือเม่กงจื่อและเสี่ยวเหอที่กลับมาด้วยกัน เมื่อเห็นเม่กงจื่อคิ้วที่ขมวดแต่เดิมของเสี่ยวซานก็ผ่อนคลายลงลุกขึ้นยืนเพื่อพบพวกเขา อะไรนะเจ้าเมืองแยกนภาได้จัดการแล้วเหรอเสี่ยวซานถาม เม่กงจื่อกล่าวว่าเขาไปแล้ว เสี่ยวซานพูดด้วยความประหลาดใจเร็วๆนี้จุดประสงค์ของการมาของพวกเขาในครั้งนี้คืออะไร เม่กงจือมองเขาด้วยรอยยิ้มครึ่งหนึ่งแล้วพูดว่าเขามาที่นี่เพื่อขอแต่งงานข้าต้องการแต่งงานกับเขาเจ้ากลัวไหม เกือบจะในทันทีแสงสีทองส่องประกายในดวงตาของเสี่ยวซานแต่ด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของเขาเขาพูดแน่นอนไม่กลัวข้าเชื่อเจ้าเจ้าเป็นคนขับไล่พวกเขาออกไปเหรอ เม่กงจือพูดอย่างช่วยไม่ได้ไม่เช่นนั้นเราจะทำอย่างไรดี ในขณะนี้เธออธิบายสั้นๆเกี่ยวกับการตัดสินใจของเธอและการตัดสินของเสี่ยวเหอ หลังจากฟังเรื่องราวของเธอแล้วเสี่ยวซานกล่าวว่านายกรัฐมนตรีของเราพูดถูกเรารอได้เพียงเรื่องนี้เท่านั้นมาดูกันว่าเทคนิคอื่นๆของจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์จะทำอะไรได้บ้าง ข้าได้จ่ายให้เขาแล้วสำหรับปัญหาที่จะมาไปหาเขาเขายังคงพยายามขวางทางเราก่อนออกจากโลกใบนี้จักรพรรดิองค์อื่นๆจะลืมมันไปแต่ข้าจะไม่มีวันปล่อยเขาไป เมื่อเห็นเสี่ยวซานพูดคำหยาบด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าจิตใจของเสี่ยวเหอก็ขยับเล็กน้อยและกล่าวว่าท่านเทพสมุทรเมื่อกลุ่มยักษ์ทะเลมาถึงแล้วพวกเขายังได้พูดคุยกับข้าถึงวิธีเชื่อมต่อเกาะต่างๆถ้าทำได้จริงๆเป็นโครงการที่ดีในอนาคตมันจะมีประโยชน์มากมายมหาศาลสำหรับการพัฒนามนุษย์ในต่างแดนเจ้าคิดอย่างไรกับแผนเฉพาะ เสี่ยวซานพูดด้วยรอยยิ้มบิดเบี้ยวเมื่อเร็วๆนี้ข้ายุ่งกับการค้นคว้าและยังไม่ทราบแผนเฉพาะบอกข้าเกี่ยวกับเรื่องนี้ เสี่ยวเหอตบหน้าผากของเขาเจ้าจะทิ้งมันไปจริงๆเหรอ เสี่ยวซานยิ้มและพูดว่ามีเจ้าที่นี่เจ้ายังต้องการให้ข้าดูแลหรือไม่ไม่ใช่ว่าข้าต้องการที่จะทิ้งมือของข้า สิ่งสำคัญคือข้าต้องมองข้ามความรู้สึกที่มีอยู่ท่ามกลางผู้คนในอนาคตข้าจะจากไปพร้อมกับเสี่ยวไม่อย่างแน่นอน นี่คือสิ่งที่ข้าสัญญากับเจ้านายของโลกใบนี้และข้าต้องทำสำหรับเผ่าทะเลส่วนใหญ่เทพแห่งท้องทะเลของข้าจะเป็นภาพลวงตาและปัญหาของกลุ่มทะเลส่วนใหญ่มีน้อยปัญหาจึงแก้ได้ดีกว่า แต่สำหรับมนุษย์ถ้าจิตสำนึกในการมีอยู่ของข้าแรงเกินไปหรือได้รับพลังแห่งศรัทธาจากมนุษย์มากขึ้นมันก็ต่างจากตระกูลทะเล ข้าคือเทพแห่งท้องทะเลและเป็นเพียงธรรมชาติเท่านั้นที่จะได้รับพลังแห่งศรัทธาจากทะเลแต่หากเป็นด้านมนุษย์จะมีปัญหามากมาย โลกก็จะตอบสนองด้วยซึ่งมีแนวโน้มว่าจะนำภัยพิบัติมาสู่มนุษย์ดังนั้นเจ้าทำได้แค่ทำงานหนักเท่านั้น เสี่ยวเหอพูดอย่างหมดหนทางยังไงก็ตามไม่มีใครรู้ว่าสิ่งที่เจ้าพูดนั้นจริงหรือเท็จ ดังนั้นข้าจะถือว่ามันเป็นเรื่องจริงแต่ข้ายังต้องบอกแผนให้เจ้าทราบรายละเอียดเป็นเช่นนี้ ปัจจุบันเกาะที่มนุษย์เราอพยพเข้ามาโดยทั่วไปแบ่งออกเป็น6พื้นที่แต่ละพื้นที่มีเกาะเล็กหรือใหญ่บางเกาะเช่นเดียวกับเกาะพระจันทร์เสี้ยว จริงๆแล้วมีเกาะหลายสิบเกาะทั้ง6พื้นที่ค่อนข้างกระจัดกระจาย ดังนั้นในการหารือกับยักษ์ใหญ่แห่งท้องทะเลพร้อมแล้วที่จะดำเนินการแก้ไขปัญหาการอยู่รอดของมนุษย์อย่างสมบูรณ์ หากโครงการนี้ประสบความสำเร็จในที่สุดก็จะเพียงพอที่จะรองรับมนุษย์นับสิบล้านที่อาศัยอยู่และทำงานอย่างสงบสุขและพึงพอใจ เมื่อได้ยินสิ่งที่เขาพูดเสี่ยวซานและไม่กงจือก็อดไม่ได้ที่จะขยับตัว เสี่ยวเหอกล่าวต่อในหมู่พวกเขารากฐานที่สำคัญที่สุดคือยักษ์ทะเลจะย้ายเสาทะเลทั้งหมดที่ไม่จำเป็นในเมืองมหาสมุทรในทุกวิถีทาง เราจะแบ่งเกาะทั้ง6ออกเป็นพื้นที่ทั้งหมดเสาทะเลทั้งหมดอย่างรากลึกบริเวณนี้กล่าวคือโดยที่มีเกาะทั้ง6เกาะเป็นยอดพื้นที่ขนาดใหญ่มีโครงร่างเสาทะเลใต้น้ำจะไม่มีอากาศเลวร้าย สถานการณ์เหล่านี้มีผลกระทบอย่างใหญ่หลวงในลักษณะนี้พื้นที่ทะเลจะมีเสถียรภาพมากขึ้น นอกจากนี้ยังอำนวยความสะดวกในขั้นตอนต่อไปของเราอีกด้วย ตามที่ราชายักษ์แห่งท้องทะเลบอกไว้ ส่วนที่ลึกที่สุดของทะเลนี้กว้างใหญ่มากแต่พื้นที่ส่วนใหญ่อยู่ที่ระดับความลึก 200-500 เมตร ค่อนข้างพูดได้ว่ายังคงใช้งานได้หลังจากทำให้บริเวณทะเลสงบลงแล้วยังใช้พยุงตัวจากนั้นใช้ลำต้นของตระกูลต้นนภาสมุทรเพื่อวางฐานในบริเวณนี้เป็นจำนวนมากหลังจากการล่มสลายของตระกูลต้นนภาสมุทรลำต้นจะเหมือนปูกระเบื้องด้านบนโดยรวมเข้ากับกิ่งก้าน ขั้นตอนแรกคือการจัดตั้งสะพานทะเลกว้างประมาณ 10 เมตรเป็นการเปิดการเชื่อมต่อระหว่างเกาะทั้ง 6 และสร้างการเชื่อมต่อด้วยความสามารถในปัจจุบันของเผ่ายักษ์ทะเลและตระกูลต้นนภาสมุทรสิ่งนี้ทำได้อย่างสมบูรณ์ ขั้นตอนที่ 2 คือให้ชนเผ่าต้นนภาสมุทรยังคงวางฐานในพื้นที่ทั้งหมดเพื่อให้ต้นนภาสมุทรสามารถเติบโตเหนือผิวน้ำทะเลได้ จากนั้นใช้พวกมันและเสาทะเลเป็นจุดสนับสนุนเพื่อสร้างแผ่นดินด้านบนโดยมีชนเผ่าต้นนภาสมุทรในปัจจุบันสามารถก่อสร้างได้1 ใน 3ของแผ่นดินให้แล้วเสร็จ แน่นอนว่าแผ่นดินเหล่านี้จริงๆแล้วลอยอยู่บนทะเลและด้านล่างได้รับการสนับสนุนโดยต้นนภาสมุทร เมื่อจำเป็นตระกูลต้นนภาสมุทรและตระกูลยักษ์ทะเลสามารถให้ลำต้นของต้นนภาสมุทรจมอยู่ใต้ทะเลเพื่อให้ดินแดนที่จัดตั้งขึ้นจะจมและถูกซ่อนไว้ นี่คือขั้นตอนที่2ของโครงการวิธีการใช้พื้นที่1 ใน 3นี้เพื่อสร้างทะเลและแผ่นดินจะต้องมีการเจรจาอย่างรอบคอบ ขั้นตอนสุดท้ายคือขั้นตอนที่ใช้เวลานานที่สุดนั่นคือการทวงคืนทะเลหลังจากที่ตระกูลต้นนภาสมุทรและเสาหลักทะเลของเผ่ายักษ์ทะเลอย่างรากที่นี่มีหลักฐานมากมาย จากนั้นเจ้าจะได้ตะกอนหินมากขึ้นใช้สำหรับค่อยๆสร้างพื้นที่ทั้งหมดด้วยการสนับสนุนและการรวมตัวของตระกูลต้นนภาสมุทรและเสาทะเลหลักฐานของดินแดนที่ถูกยึดคืนเหล่านี้มีความมั่นคง เมื่อพื้นที่ทั้งหมดที่เชื่อมต่อกันด้วยเกาะทั้ง6ถูกถมจนเต็มเป็นแผ่นดินก็จะกลายเป็นทวีปเล็กๆเราคำนวณว่าพื้นที่โดยรวมจะใกล้เคียงกับ1 ใน 10ของทวีปนางฟ้าเพียงพอสำหรับมนุษย์ที่จะอยู่รอด แม้ว่าเสี่ยวซานจะเป็นผู้ริเริ่มเหตุการณ์นี้หลังจากฟังคำอธิบายของเสี่ยวเหอเกี่ยวกับโครงการทั้งหมดเขาก็อดไม่ได้ที่จะหายใจเข้าลึกๆมันใหญ่มากไหมเสี่ยวซานนออุทานโดยไม่รู้ตัวแต่ก็ยังเป็นวิธีที่ดีในการแก้ปัญหาอย่างสมบูรณ์ เสี่ยวเหอพยักหน้าและกล่าวว่าใช่นี่เป็นวิธีแก้ปัญหาที่ดีหลักฐานคือศาลบรรพบุรุษของทวีปนางฟ้าจะไม่โจมตีหรือมีอิทธิพลข้าคิดว่าในช่วงแรกและระยะที่2ของโครงการไม่ควรถูกค้นพบเลย แต่ถ้าในระยะที่3มีดินแดนกว้างใหญ่เช่นนี้และอยู่ไม่ไกลจากทวีปนางฟ้ามากนัก ก็ยากที่จะไม่ถูกค้นพบ เสี่ยวซานกล่าวว่าในตอนนั้นเราต้องมีความสามารถในการปกป้องนิคมของมนุษย์ทั้งหมดระยะที่3ของโครงการจะใช้เวลานานแค่ไหน เสี่ยวเหอกล่าวว่าระยะแรกของโครงการเร็วที่สุดและน่าจะใช้เวลาประมาณ1 เดือน ส่วนระยะที่2ของโครงการจะใช้เวลาประมาณ1 ปีและระยะที่3ข้าเกรงว่าจะใช้เวลา 5-10 ปี ทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับการสนับสนุนของเทพเจ้าแห่งท้องทะเลของเจ้าต่อไปหากต้นนภาสมุทรต้องการที่จะเติบโตอย่างรวดเร็วต้องการพรมากมายจากเจ้า ดังนั้นนี่จึงไม่ใช่เรื่องเลวร้ายสำหรับเผ่ายักษ์ทะเลและตระกูลต้นนภาสมุทร เสี่ยวซานพยักหน้าในกรณีนี้เวลาน่าจะเพียงพอแล้วเรามาลงมือทำกัน เสี่ยวเหอกล่าวว่าหลังจากระยะแรกของโครงการเสร็จสิ้นเราสามารถเริ่มสร้างประเทศได้ มันสำคัญมากที่จะต้องกำหนดระบบระดับชาติเจ้าควรตั้งชื่อประเทศของเราไหม เสี่ยวซานยิ้มเล็กน้อยและกล่าวว่าตระกูลต้นนภาสมุทรมีบทบาทอย่างมากในการสร้างประเทศ เราเชื่อมโยงเกาะและเกาะทั้งหมดด้วยต้นไม้ในแนวเดียวกันกับต้นนภาสมุทร มันเหมือนกับแพขนาดใหญ่ที่ลอยอยู่ในทะเลโดยทั่วไปมาเถอะเรียกว่าเป็นดินแดนแห่งเจียนมูเพื่อเป็นอนุสรณ์ ในอนาคตเมื่อมนุษย์พัฒนาอย่างมากจริงๆก็จะไม่สายเกินไปที่จะเปลี่ยนแปลง